สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบลูม สวัสดีคุณคง แวนเทเลอร์ใช่ไหม แล้วข้างหลังคุณล่ะคือใครเหรอ นี่สกายค่ะ ญาติ ของฉันเอง หรือลูกพี่ลูกน้องก็ได้นะคะ โอ้สวัสดีสกายฉันบลูม ฮะเราสีตัว ฟ้าๆเหมือนกันเลยนะ ก็ นี่คือคุกกี้นะคะ คือ ฝากดูแลเขาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ฉันได้ยินว่า เธอชอบกินอาหารเม็ดใช่ไหม คงจะชอบสินะงั้นฉันไปเอามาให้ละกัน หวัดดี เฮ้ยทำอะไรนะ เอาไปเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวฉันจะช่วยพี่เอง แต่ขอค่าขนมวันละ 1,000 บาทละกันนะ
ตามใจตามใจ
ว้า
แก
นั่งลง ตรงนั้นจนกว่าเจ้าของแกจะมา
นั่ง
อย่าคิดหนี
นี่แหละเทเลอร์